มือใหม่เริ่มต้นสร้างบ้านขาย อย่าเริ่มพร้อมกันหลายหลังหรือหลายเฟสให้เริ่มจากหนึ่งหลังแรกก่อน เพราะหนึ่งหลังแรก เราจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่างผู้รับเหมา ในเรื่องของการติดต่อส่วนงานราชการ ขั้นตอนเอกสารต่างๆในเรื่องของลูกค้า การวิเคราะห์ลูกค้าการวางแผนการแก้เคสให้กับลูกค้า และเรื่องที่สำคัญมากๆที่มือใหม่ชอบหลงลืมแล้วก็ละเลย เรื่องการบริหารเงินทุนครับ มือใหม่โฟกัสที่หนึ่งหลังแรก อย่าเพิ่งทำพร้อมกันหลายหลัง อย่าเพิ่งเริ่มหลายเฟส เอาหลังแรก ให้รอดก่อน